นี้เราจะมาเรียนเรื่องตัวผกผันของความสัมพันธ์นะ ทุกคนเห็นหน้าจอใช่ไหมคะ
เห็นค่ะ
ใคร วันวิสายกมือทำไม
กดผิดค่ะ
กดผิดอีกต่างหาก อ่ะ ต่อนะคะ ตัวผกผันของความสัมพันธ์ วันนี้เราเรียนเรื่องความสัมพันธ์มาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ โดเมน range รู้จักหรือยัง รู้จักยัง
รู้จักแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดเมนคืออะไร
คือตัวที่อยู่ข้าง
โดเมนคือสมาชิก
ตัวดี
หน้า
ตัวหน้า โดเมนคือสมาชิกตัวหน้า range คือสมาชิกตัวหลังใช่ไหมคะ
ตัวหลัก
สมาชิกตัว
range คือสมาชิกตัวหลังทีนี้เรามีความสัมพันธ์ R ค่ะ ความสัมพันธ์ R ของเราคืออันนี้ ตัวนี้ถ้าให้เดาๆอาจจะเป็นตัวหน้าจะมีความสัมพันธ์เป็นส่วนสูงกับชื่อของคนที่อยู่ข้างหลังเนาะทีนี้เราลองมาสลับที่สมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับจะได้เป็นความสัมพันธ์อะไรคะช่วยกันตอบ อ่ะสลับที่กันได้เป็นเซตใหม่ว่าอะไรคะตัวหน้ากับตัวหลังสลับที่กัน
ตะวัน
อะไรคะ
ตะวัน 170
ค่ะ ตะวันกับ 170ค่ะ
ตะวัน 170แล้วก็อะไรคะ
ข้าวปั้น 170
ข้าวปั้น 170 ค่ะ
ข้าวปั้น 170แล้วก็อะไรอีก
แอะ ที่ว่า 107
ที่ว่า 175
170
ทิวา175แล้วก็อะไรคะ
ต้นกล้า
ต้นกล้า
เก้า 175
175
ต้นกล้า175เราจะเห็นว่าโดเมนของ S เราได้เป็นความสัมพันธ์ใหม่มาเป็นความสัมพันธ์ชื่อว่า S เราจะเห็นว่าโดเมนของ S คืออะไรคะ
ตะวันข้าวปั้นทิวาต้นข้าว
โดเมนของ S มีอะไรบ้างตะวันข้าวปั้นทิวาแล้วก็ต้นกล้าใช่ไหมคะและเราก็จะเห็นว่า range ของ S ก็คืออะไรคะ170กับ
170กับ175
175และมันชัดเจนมากว่าโดเมนของ R โดเมนของ R พวกนี้มันกลายเป็นอะไรคะเป็น range ของ S และ range ของ R กลายเป็นโดเมนของ S นั่นมันคือการสลับที่กันระหว่างสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับนะคะดังนั้นเราจะเรียกนะคะเราจะเรียก S ว่าตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ฉะนั้นความสัมพันธ์อะไรที่เราเอาคู่อันดับของมันมาสลับที่กันตัวใหม่เราจะเรียกมันว่าเป็นอะไรคะเป็นตัวผกผันของความสัมพันธ์อีกตัวหนึ่งอย่างเช่นข้อนี้มันหมายถึง S เป็นตัวผกผันของความสัมพันธ์ R นั่นเองอ่ะ เรามาดูนิยามค่ะ นิยามที่ 5 ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R คือความสัมพันธ์ที่เกิดจากการสลับที่กัน ของสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับที่เป็นสมาชิกของ R นั่นเอง ดังนั้น ตัวผกผันของ R เราเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่า R ยกกำลังลบหนึ่งแบบนี้ค่ะ R ยกกำลังลบหนึ่งตัวเนี้ย เราเรียกว่า R inverse หรือภาษาไทยเรียกว่าตัวผกผันของความสัมพันธ์อ่ะทีนี้เรามาดู ข้างในข้อความที่เป็นเซตนะคะ ตัวผกผันของ R คืออะไรคะเซตของ x y ที่เป็นสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเชียน b คูณ a หมายความว่า x จะต้องเป็นสมาชิกของเซตอะไรคะ
เซตบี
ความหมายนี้
B
เซต B x จะต้องเป็นสมาชิกของเซต B นะ และ y จะต้องเป็นสมาชิกของเซตอะไรคะ
A
เซต A
ค่ะ
โดยที่คู่อันดับ x y เนี่ยเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์อย่างหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B แล้ว R inverse จะเป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A อ่ะ เดี๋ยวเขียนแบบ รวบรัดตัดตอนเข้าใจง่าย R เป็นความสัมพันธ์ จาก A ไป B ดังนั้น R inverse จะเป็นอะไรคะ เป็นความสัมพันธ์จากอะไรคะ
บีไปเอ
จาก B ไป A ค่ะ
จาก B ไป A ให้ N เป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A N inverse จะเป็นอะไรคะ
A ไป B
เอไปบี
A ไป B นั่นเอง มันมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างสมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลังว่าอันไหนอยู่ในเซตไหนนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ตรงนี้ไม่งงนะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 4 จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R พร้อมทั้งหาโดเมนแล้วก็หา range ของตัวผกผันนั้นเนาะ R inverse R inverse จะเป็นอะไรคะ R ของเรามีแล้วกำหนดมาให้แล้วเรียบร้อย R inverse เป็นอะไรคะ เซตของ
เซตของคู่อันดับหนึ่งหนึ่งคู่อันดับสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอะไรอีก
สาม สองสามคู่อันดับ
สองสาม
แล้วก็สามหนึ่ง
หนึ่ง
สามหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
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 หนึ่งสี่แล้วก็ลบหนึ่งกับศูนย์ค่ะ
ลบ หนึ่งศูนย์
ลบหนึ่งศูนย์
ลบหนึ่งศูนย์เก่งมากค่ะ ได้แล้วเรียบร้อยนี่คือตัวผกผันของ R ต่อไปหาโดเมนของ R inverse D R inverse เป็นอะไรคะ เซตของอะไรคะ
ลบหนึ่ง
หนึ่ง
ลบหนึ่งหนึ่ง
โดเมนสมาชิกตัวหน้า
สองสาม
ดูมีอะไรบ้าง
หนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะ สอง
มีสองมีสาม
สอง
สาม
แล้วก็ลบหนึ่ง
สาม ลบหนึ่งค่ะ
หนึ่ง เอ๊ะ
R ของ R inverse นั่นก็คือ range ของ R inverse คืออะไรคะ
1
1
3 4 0
3 4 0 ถูกต้อง ง่ายไหม อันนี้คือความสัมพันธ์ผกผันนะคะ อันนี้คือตัว R inverse และเราก็สามารถบอกได้ว่าโดเมนของ R inverse คืออะไร range ของ R inverse คืออะไรเนาะ ผ่านนะคะ เดี๋ยวครูจะให้พวกเรา ใครที่ไม่ได้มี iPad พวกเราแคปไว้นะคะ อ่ะ อันแคปอันไหนก่อนดี อ่ะ แคปนิยามไว้ก่อนค่ะ
ครูจะไม่ส่งไฟล์เข้ากลุ่มเหรอคะ
อ่ะ แคปไว้ก่อน อ่ะ แคปค่ะ แคปไว้ไปจดลงสมุดนะคะ
Capture
แคปยัง
Capture
แคปยัง
แล้วค่ะ
ครับ ครับ
ขนาดจดใน iPad ยังจดไม่ทันครูเลย
โอเค ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 4 แคปค่ะ แคปค่ะ
หนึ่ง สองสามแคปค่ะ
capture
CF
อ่ะ ได้ยัง โอเคนะ ต่อไปไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เรามี R แบบนี้มาทีนี้ เขาให้หา R inverse แล้วก็โดเมนของ R inverse แล้วก็ R ของ R inverse โดยที่ให้ R ความสัมพันธ์ของเรามาเป็นแบบนี้ ดังนั้นให้เรามาพิจารณาข้อความก่อนว่า ถ้าสมมุติเขาเขียนมาแบบนี้ โดยที่ไม่ได้เขียนว่ามันเป็นอะไรคะ มันเป็นสมาชิกของอะไรคูณอะไร ให้เรามโนไปเลยว่ามันเป็นอะไรคะ x และ y เป็นสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเชียนที่เป็นจำนวนอะไรคะ
จำนวนเต็ม
จำนวน
จำนวนอะไรนะ
จริง
จริงๆก็ได้ค่ะ
จริง
หรือเต็มหรือจริงหรือเต็มสักอย่าง
จำนวนอะไร จำนวนจริงค่ะ จำนวนจริง กับจำนวนจริง ดังนั้นแสดงว่าเขากำหนดให้ว่า x ของเราต้องเป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนจริง
จำนวนจริง
y ของเราก็เป็นจำนวนจริง ใช่ไหมคะ
จริง
อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะหา x และ y ได้อย่างไร ปกติถ้าเราจะหา อุ๊ย ครูข้ามขั้น อ่ะ หา r inverse ก่อน เราได้ r แล้วเราหา r inverse ก่อน อ่ะ หา r inverse ก่อน เราหา r inverse หายังไง วิธีการหา r inverse ง่ายๆ ง่ายมาก ก็คือ r inverse อ่ะ พวกเราเขียนไปค่ะ x y เป็นสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเชียน r คูณ r นั่นเอง หรือจะเขียนแบบเต็มๆแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยที่ข้างหลังเนี่ย ถ้าเราเขียนเป็น r inverse ให้เราสลับที่กันระหว่าง x กับ y สลับที่กันกับตัว x กับตัว y จะได้เป็นสมการใหม่ขึ้นมาเป็นอะไรคะ
X เท่ากับ 2y บวก1
ความสัมพันธ์ใหม่ x เท่ากับ 2y บวก 1ได้แล้ว อันนี้คือ r inverse แต่เราไม่นิยมเขียนค่ะ เราไม่นิยมเขียน x ในเทอมของ y ความหมายก็คือเราไม่ชอบเขียน x เท่ากับ เราชอบเขียน y เท่ากับใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยจะมาแปลงค่ะ เราก็เลยจะมาแปลงตัวนี้ให้เป็น y เท่ากับอะไรดีอ่ะย้ายอันไหนไปก่อนคะทำยังไงก่อนให้เหลือแค่ y ข้างเดียว y อ่ะ 2y เท่ากับอะไรคะ
บวกหนึ่ง
x อะไร
x บวกหนึ่ง
x บวก1
x ลบหนึ่งค่ะ
X ลบหนึ่ง
x ลบ 1ค่ะอ่ะแล้ว
ลบหนึ่งค่ะ
y ของเราเท่ากับเท่าไหร่
x ลบหนึ่งส่วนสอง
x ลบ 1ส่วน 2 อ่ะ
x ลบหนึ่งหารสองค่ะ
x ลบ1ส่วน2ค่ะเก่งมาก ได้สมการมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันคืออันเดียวกัน แต่หน้าตามันเปลี่ยนแปลงไปเฉยๆใช่ไหมคะมันคือตัวเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะได้ r inverse ตัวใหม่มานะคะ เป็น x y ที่เป็นสมาชิกของ r คูณ r โดยที่ y เท่ากับอะไรคะ x ลบ1ส่วน2เรียบร้อย ทีนี้เราได้ r inverse มาเรียบร้อย ข้อแรก ต่อไปหาโดเมนของ r inverse ใช่ไหมคะ ครูบอกว่าถ้ามันไม่มีเงื่อนไขอะไรให้เรามโนไปเลยว่า สมมุติเราจะหา r inverse ให้เราแทนค่า x เพื่อหาค่า y ถูกต้องไหมคะ เราก็ลองแทน x x เป็นอะไรได้บ้าง ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรเลย ให้เรามโนว่า x คือจำนวนจริงค่ะ ให้เรามโนไปเลยว่า x คือจำนวนจริง นอกจากว่า x ของเรามันอยู่ในรูทอย่างเงี้ย แสดงว่า x มันติดลบได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อย่างเช่น x มันเป็นส่วน x มันเป็นศูนย์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ อันนี้คือมันมีปัญหา แต่ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรให้เรามโนไปเลยว่าอะไรคะ ว่า x เป็นอะไรคะ
x เป็นจำนวน
x
x จะเป็น
เป็นจำนวน
จริง
จำนวนจริง
จริง x เป็นจำนวนจริง ทีนี้พอ x เป็นจำนวนจริง เราจะไปดูกันต่อว่าเราจะหา y ได้ยังไงอะถ้า x เป็นจำนวนจริงแล้ว x ลบ1จะเป็นจำนวนจริงไหมคะ
เป็น
เป็นจำนวนจริงค่ะ
สมมุตินะ สมมุติให้ x เท่ากับ สมมุติให้ x เท่ากับ0 0ลบ1เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับลบ1ใช่ไหมลบ 1เป็นจำนวนจริงไหม
ลบหนึ่ง
เป็นค่ะ
ลบ1เป็นจำนวนจริงไหม เป็นเนาะ จบ ดังนั้น x ลบ1 เป็นจำนวนจริง
เป็น
ต่อไปอะไร2มาอีกตัว ดังนั้น และ x ลบ1ส่วน2เป็นจำนวนจริงไหมคะ เมื่อ x ลบ1เป็นจำนวนจริงแล้ว
เป็นค่ะ
เป็นจำนวนจริงไหมอ่ะสมมุติง่ายๆเลยแทน x เท่ากับ0 0ลบ1ส่วน2เท่ากับอะไรลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2เป็นจำนวนจริงไหม
เป็นค่ะ
ลบ1ส่วน2เป็นจำนวนจริงนะคะจำนวนจริงเป็นทุกจำนวนทั้งจุดทศนิยมเศษส่วนค่าบวกค่าลบค่าศูนย์อะไรเป็นหมดอันนั้นคือจำนวนจริงแสดงว่า x ลบ1ส่วน2เป็นจำนวนจริงเอ๊ะ อ้าว x ลบ1ส่วน2มันคือค่าอะไรคะ x ลบ1ส่วน2มันคือค่าอะไรเอ่ย
Y ครับ
ข้อ Y ค่ะ
ดังนั้นเราสรุปได้ไหมว่า y เป็นจำนวนจริง
สรุปได้ค่ะ
สรุปได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราต้องการครูบอกว่าโดเมนของเราคือค่าอะไรนะคะ ค่า x ใช่ไหม range ของเราคือค่าอะไรคะ
Y
ค่า y ดังนั้นเราก็ตอบได้แล้วว่า ดังนั้น โดเมนของ R inverse เท่ากับอะไรคะ เท่ากับอะไร
เรนจ์ของ R
เนี่ย
เท่ากับเรนจ์
เท่ากับอะไร
จำนวนจริง
x เป็น
โดเมนของ R inverse คือค่า x x ของเราคือจำนวนจริงดังนั้นโดเมนของ R inverse เท่ากับจำนวนอะไรคะ
จำนวนจริง
จำนวนจริงและ R ของ R inverse เป็นอะไรคะ
เป็นจำนวน
เป็นจำนวนจริงค่ะ
เป็นจำนวนจริงเพราะ R inverse เพราะ range ของเราเป็นค่า y เนาะจบ
ครูคะซูมออกให้หน่อยค่ะจะแคป
ตัวอย่างนี้ ใครงงตรงไหนถามค่ะ แคปค่ะแคป แคป ตัวอย่างนี้เป็นการมีเป็นคำถามอยู่3ข้อใช่ไหมคะให้เราหา3ข้อ1คือหา R inverse 2คือหาโดเมน3ก็คือหา range เนาะหา R inverse ไม่ยากแค่เราเปลี่ยน x กับ y ให้มันสลับที่กัน x กับ y สลับที่กันพอสลับที่กันแล้วให้เขียน y อยู่ในเทอมของ x เสร็จแล้วก็มาหาโดเมน แล้วก็หา range โดยครูบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรให้เราแทนไปเลยว่าโดเมนของมันคือจำนวนจริง นอกจากว่ามันมีเงื่อนไขอื่นๆเนาะ พอเราแทนเป็นจำนวนจริงแล้วเราก็ไปดูว่าค่า y ที่เราได้อะค่า y ที่เราได้อะมันเป็นอะไรเนาะ โอเคนะผ่านนะ ต่อไปไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 5 จงเขียนกราฟของ R และ R inverse ในระบบพิกัดฉากเดียวกันอันนี้เขาให้เขียนกราฟนะคะ ให้พวกเราดูอย่างเดียว นักเรียนดูแล้วก็ตั้งใจฟังอย่างเดียวนะคะ R และ R inverse ในระบบพิกัดฉากเขาให้ R มาเรียบร้อยใช่ไหมคะ ตัวนี้คือ R ใช่ไหมอ่ะ เราลองมาหา R inverse สิ ลองมาหา R inverse เหมือนที่ครูพาทำจำได้ไหมเอ่ยทำไงคะ R inverse เท่ากับอะไรคะ
X Y
คู่อันดับ x y โดยที่อะไรคะ สลับที่กัน
โดยที่ x เท่ากับสอง
โดยที่ x เท่ากับ 2y บวก1
เท่ากับสอง y บวกหนึ่ง
2y บวก 1 ดังนั้นเราจะได้ r inverse จัดรูปใหม่ค่ะ ให้ได้ค่า y อยู่ในเทอมของ x ได้เป็น
เราจะได้ว่า
y เท่ากับ
อะไรคะ
x
y เท่ากับ x
เท่ากับ
x ลบหนึ่งส่วนสอง
ลบ 1 ส่วน2ค่ะ
x ลบ1ส่วน2ค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว เสร็จแล้วเราไปดูกราฟจำไว้นะว่า r ของเราความสัมพันธ์คืออะไรคะ y เท่ากับจำช่วยครูนะ y เท่ากับ 2x บวก 1 อีกอันนึง y เท่ากับ x ลบ1ส่วน2เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ GeoGebra โปรแกรมนี้เดี๋ยวครูจะให้พวกเราโหลดทีหลังหรือว่าพวกเรามีแล้ว GeoGebra จำได้ไหมเมื่อกี้ y เท่ากับอะไร อันแรก
Y เท่ากับ
2x บวก
x ลบ
สอง x บวกหนึ่ง
1ส่วน 2 ค่ะ
2x บวกหนึ่งแล้วก็
จำไว้นะ y เท่ากับ 2x บวก 1 กับอะไรคะ y เท่ากับ x ลบ 1 ส่วน
y เท่ากับลบ
x ลบหนึ่งส่วนสอง
2
หนึ่งส่วน
ไปดูกราฟความสัมพันธ์และความสัมพันธ์ผกผันกัน y เท่ากับ 2x บวก 1 ได้แล้วนะเห็นนะ
บวก 1
เห็นกราฟไหม
เห็นค่ะ
กราฟสีดำๆ ต่อไป y เท่ากับอะไรคะ x
x ลบหนึ่งส่วนสอง
ลบ1ส่วน2ได้2กราฟ กราฟนี้ กราฟที่สีเข้มตัวนี้คือกราฟ 2x 2x บวก1นะ y เท่ากับ 2x บวก1อีกกราฟหนึ่งคือ y เท่ากับ x ลบ1ส่วน2และมันจะมีกราฟหนึ่งที่บ่งบอกว่า กราฟ2กราฟนี้สมมาตรกันหรือไม่ นั่นก็คือมันเป็นตัวผกผันกันหรือไม่ โดยจะมีกราฟนี้ x เท่ากับ y นะคะ เห็นกราฟตรงกลางไหมคะ กราฟตรงกลางตัวนี้เป็นกราฟ x เท่ากับ y เป็นตัวมายืนยันว่าเราหาตัวผกผันได้ถูกต้องนะ ยืนยันยังไง กราฟเนี้ยเขาเรียกว่ากราฟสมมาตรตัวนี้นะคะ ตัวที่อยู่กึ่งกลางเห็นไหมคะ ตัวเข้มๆกว่าเพื่อน สมมาตรยังไง สมมุติเรามีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง เราพับตรงที่สมมาตรพอดี ประกบกันจะทำให้กราฟที่เป็นความสัมพันธ์และความสัมพันธ์ผกผันของมันประกบกันได้พอดีเป๊ะๆอันนี้เราเรียกว่าแกนสมมาตรอันนี้คือกราฟที่เป็นแกนสมมาตรนะคะ ส่วนกราฟสองกราฟนี้เป็นตัวผกผันซึ่งกันและกันเห็นไหมคะ เห็นไหม สองอันนี้ผกผันซึ่งกันและกันนะคะยืนยันได้จากเรามีกราฟ x เท่ากับ y เป็นกราฟที่เป็นแกนสมมาตรแล้วเราเอาสองกราฟนี้มาพับสมมุติเป็นกระดาษและเอามาพับตรงแกนสมมาตรพอดีจะทำให้กราฟสองกราฟนี้ประกบกันเป๊ะๆอันนี้แสดงว่ามันมีความผกผันเป็นความสัมพันธ์ผกผันซึ่งกันและกันนะคะ โอเคต่อ กลับมาที่เดิมเมื่อกี้ครูแสดงกราฟให้ดูเห็นหรือยัง เห็นกราฟหรือยัง
ดีแล้วค่ะ
เขียนกราฟ R และ R inverse ในระบบพิกัดฉากเดียวกันเขียนแล้วเรียบร้อยนะไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ จงเขียนกราฟของ
ผู้คะ
R และ ว่า
ผู้ค่ะย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้ได้ไหมคะเมื่อกี้ลืมแคปค่ะ
ลืมแคปอาจจะแคปเอาตัวนี้ใช่ไหม
ต้องแคปด้วยเหรอคะ
เอ้ย
แคปตัวอย่างก่อนแล้วค่อยแคปกราฟ
อย่าแคปค่ะอย่าแคปค่ะโปรเลขอย่าแคปค่ะ
Capture ค่ะแคปค่ะ
เลขอย่าแคป
แคปค่ะ
แคปแล้วติดหน้าครูด้วยค่ะ
ค่ะแคปแล้วก็ส่งข้อความมานะคะ แล้วก็โอนเงินค่ะ
มีอยู่5 บาทค่ะ
อันนี้เป็นกราฟค่ะ อันนี้เป็นกราฟค่ะนักเรียนแคปค่ะ capture แคปยัง
เอาใหม่ค่ะ เมื่อกี้ไม่ทัน
แคปแล้วค่ะ
โอเคไปต่อนะคะ ไปต่อยังไงล่ะไปต่อ จงเขียนกราฟของ R และ R inverse ของความสัมพันธ์อันนี้เป็นตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองเรามีความสัมพันธ์สองตัวคือ R1 กับ R2 ก่อนจะไปเขียนกราฟหาความสัมพันธ์ผกผันของมันก่อนนั่นก็คือหา R1 หา R1 inverse แล้วก็ R2 inverse ลองหาดูซิ R1 inverse เป็นอะไรคะ R1 inverse เท่ากับ
X Y
x
เซตของ x y
y โดยที่อะไรคะ
x ยกกำลังสองเท่ากับ
x กำลังสองเท่ากับ y ค่ะ
x กำลังสองเท่ากับ y ใช่ไหมคะ มันอยู่ในเทอมของ y แล้วเรียบร้อยจบ ต่อไปหา r2 inverse ได้อะไรคะ
X y
โดยที่อะไร
โดยที่ x น้อยกว่า y ลบหนึ่ง
x น้อยกว่า y ลบหนึ่ง x น้อยกว่า y ลบหนึ่งลองเขียนอยู่ในเทอมของ y สิ ให้ y อยู่คนเดียว จะกลายเป็นอะไรคะ
Y มากกว่า x บวกหนึ่ง
เอ็ก บวกหนึ่ง
x บวก1ถูกต้องค่ะ อันเดียวกันนะ ข้างบนกับข้างล่างอันเดียวกัน มันแปลงรูปเฉยๆนะคะอ่ะ ได้แล้วเรียบร้อย ได้สมการนี้ สมการนี้เป็นตัวผกผัน แล้วก็สมการนี้กับสมการนี้เป็นตัวผกผัน เดี๋ยวเราจะไปดูกราฟว่าเราหาตัวผกผันถูกหรือเปล่าใช่ไหมคะ ถ้าเราหาตัวผกผันถูกแสดงว่ามันจะสมมาตรกันใช่ไหม เราเอามาประกบกันปุ๊บ มันจะต้องทับกันพอดีใช่ไหมคะ นักเรียนจำไว้ y กำลังสองเท่ากับ x กับ x กำลังสองเท่ากับ y นะ ลบมาก่อน อ่ะ y กำลังสองเท่ากับ x อันนี้เป็นกราฟ y กำลังสองเท่ากับ x นะ อีกกราฟหนึ่งคืออะไรคะ
x กำลังสองเท่ากับ y
x กำลังสองเท่ากับ y เช็คสิ กราฟ x อุ๊ย ไม่ใช่ อ่ะ เช็คกราฟ x เท่ากับ y เป็นไงคะ สมมาตรกันไหม
สมมาตร
สมมาตรครับ
สมมุติเราเอา
สมมาตร
สมมุติมันมีตัวกลางๆนี้ เราเอากระดาษมาพับปุ๊บ สองอันนี้ประกบกันพอดีสมมาตรกัน แสดงว่าเราหาตัวผกผันของตัวผกผันของความสัมพันธ์ได้ถูกต้องนะคะ โอเคเนาะแคปค่ะ แคป
อันนี้ต้องแคปด้วยเหรอคะ
แคปค่ะ
ต้องเขียนลงสมุดด้วยเหรอคะ
เขียน ก็วาดกราฟแบบกะวาดเล่นๆน่ะ
แคปอันนี้เลยเหรอ
ใช่ มันจะมี3 อันกราฟ
ครูคะแคปอันแรกหนูไม่ได้แคป
เดี๋ยวครูให้แคปทีหลังตัวนี้ก่อน
ไม่เป็นไรค่ะขอเพื่อนได้ค่ะ
เรียบร้อยยัง แน่ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาดูอันที่สองคืออะไรคะ วาดกราฟ y น้อยกว่า x ลบ1กับอะไรคะ y มากกว่า x บวก1นะ ลบตัวนี้เอาก่อน อ่ะ y น้อยกว่า x บวก1
x ลบหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ไหม เฮ้ย x
x ลบหนึ่งค่ะ
ลบ 1โอเค กับอีกอันนึงคืออะไรคะ
y มาก
y
y มากกว่า x บวกหนึ่ง
มากกว่า
x บวกหนึ่ง
x บวก1อ่ะ เสร็จแล้วเช็ค x เท่ากับ y เป็นไงคะ สมมาตรไหม
สมมาตรค่ะ
เอามาประกบกันสมมาตรกันพอดีนะคะ อันนี้คือลักษณะกราฟที่มันเป็นตัวนี้ มันเป็น invert ความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นที่ครูแสดงให้ดูในกราฟเนี่ยเป็นตัวแสดงว่าการวาดกราฟที่มันมีความสัมพันธ์ผกผันกันนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ ทีนี้กราฟนี้นะคะมันไม่เท่ากับเนาะมันเป็นเครื่องหมายมากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นภาพของมันที่ออกมานะคะ กราฟ y มากกว่า x ลบ1จะเป็นกราฟฝั่งข้างบนนะคะ เห็นไหมมันจะเต็มสีฟ้าๆนี่คือกราฟทั้งหมดเลยนะคะ และเส้นปะปะตัวนี้แสดงว่าไม่เอาส่วนเนี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าเอาก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ มีน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับ มันจะเป็นเส้นทึบๆเส้นทึบๆที่เป็นเส้นเลย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเส้นปะแสดงว่าเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าเท่านั้น เนาะอ่ะแคปหรือยังคะ แคปยัง
แบบเราค่ะ ยังค่ะแป๊บนึงค่ะ